สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าห้างทองทองใบกรุงเทพนะคะ แล้วก็สวัสดีลูกค้าห้างทองหวังอยากมีทุกคนเลยนะจ๊ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับแหวนทองนะคะ น้ำหนัก1สลึงนะคะ ลูกค้า วันนี้เรามีแหวนพลอยนะคะ ลูกค้ามาให้ลูกค้าชมเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบเป็นงานพลอยนะคะ หรือว่านี่เลย เป็นงานพลอยตันๆเลยนะคะ ลูกค้าตรงนี้เป็นลายที่ว่าขายดีตลอดเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าคนไหนที่ชอบใส่งานตันๆนะคะ แล้วก็ชอบเป็นงานพลอยน่ารักของแบบผู้หญิงผู้หญิงนะคะ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ นี่เลย เรามีลายให้ลูกค้าเลือกอีกมากมายเลยนะคะ ลูกค้า ไม่จะเป็นงานพลอยชูนะคะ หรือว่าจะเป็นงานฝังนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวมันหลุดเลยนะคะ ตัวนี้ทนมากเลยนะคะ ลูกค้า เราช่างของเราทำเป็นอย่างดีเลยนะคะ ลูกค้า นี่เลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูลายเพิ่มเติมได้ที่หน้าร้านนะคะ หรือจะทักหาแอดมินเพจนะคะ หรือจะโทร สอบถามได้ที่เบอร์ 021173969 ค่ะ ลูกค้า นี่เลย สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอาทิตย์หน้านะคะ ลูกค้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย